สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋ามาเลยนี่ใครที่บอกว่ามีผิวหน้าแสบแดงนะคะระคายเคืองผิวติดสารสเตียรอยด์มาไปเจอครีมตัวไหนมานะคะสิวปะทุคุณพี่จ๋ามากดน้ำตบลานอสในไลฟ์น้องเลยนะคะวันนี้นะแม่น้องเปิด flash sale ให้เลยนะคะราคาเต็มเนี่ยมัน590 บาทคุณพี่ขวดไซส์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะนะวันนี้น้องเปิดให้ในราคาเพียงแค่390 บาทเท่านั้นเลยจ้าใครอยากได้กด1เข้ามารัวๆได้เลยนะคะเดี๋ยวกด1มา5ท่านเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวให้แอดมินปักตะกร้าให้เลยวันนี้ราคานี้ราคาดีมากคุณพี่เมื่อวานคือน้องไม่ได้เปิด flash sale ให้นะคะใครที่กดราคาเต็มไปต้องขออภัยด้วยคุณพี่วันนี้ใครอยากได้น้ำตบลานอสนะคะน้ำตบที่ช่วยกู้ผิวนะคะกู้ผิวโทรมกู้ผิวแพ้ง่ายนะคะกู้ผิวที่แบบผิวติดสารสเตียรอยด์คุณพี่สามารถกดตัวนี้ไปใช้ได้เลยโอ้โหหนึ่งรัวๆเลยแม่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้แอดมินปักตะกร้าให้เลยจ้านะคะสำหรับน้ำตบลานอสนะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะตัวนี้นะแม่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะคนที่ผิวแห้งผิวขาดน้ำเนาะคนที่ผิวหน้าลอกเป็นขุยเวลาแต่งหน้าเนี่ยเวลาผิวแห้งแม่นึกถึงดินที่มันแบบมันแห้งๆใช่ไหมเวลาเราลดน้ำไปเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแตกรอยแห้งแบบนั้นเลยค่ะหน้าเราก็เหมือนกันถ้ามันแห้งเกินไปเนี่ยเวลาจะลงมอยเจอไรเซอร์หรือว่าลงครีมต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่สามารถลงได้แบบผิวเรียบเนียนนะคะคุณพี่สามารถใช้น้ำตบตัวเนี้ยนะคะช่วยปลอบประโลมผิวไปก่อนได้เลยนะคะใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องผิวของเราก็จะเริ่มนุ่มขึ้นเริ่มแข็งแรงขึ้นตามลำดับเลยจ้านะคะคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะใช้ได้จ้ะแม่ผิวแพ้ง่ายนี่ควรใช้เลยเพราะว่าตัวนี้จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะจาก ตัวนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมที่เป็นแบบมอยเจอไรเซอร์แล้วค่อนข้างที่จะเป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็น essence เนาะเป็นตัวช่วยบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็กลับมาแข็งแรงด้วยอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะนะคะตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันเพราะฉะนั้นคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะจ๊ะผิวหน้ามันใช้ได้ไหมคะได้ค่ะแม่ผิวหน้ามันนะคะอุดตันง่ายตัวนี้ใช้ได้เลยค่ะแม่นะคะเขาจะช่วยลดการอุดตันของสิวเนาะแล้วที่สำคัญก็คือจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะใครที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วไม่ติดแต่งหน้าแล้วแบบเห็นเป็นรูขุมขนนะคะเห็นชัดเจนคุณพี่ขากดตัวเนี้ยไปลองใช้ได้เลยน้องบอกเลยขวดแรกแม่ใช้ไปเลยค่ะ120 ml จ้ะนะคะ120 ml ใช้ไปเลยขวดนึงเนี่ยจะเริ่มเห็นผลเลยว่าผิวหน้ามันเริ่มนุ่มขึ้นนะคะเริ่มเนียนขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแต่งหน้าแล้วแบบมันแต่งหน้าได้เนียนได้กริบนะคะแต่งหน้าได้แบบติดทนนานด้วยนะคะวันนี้มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะมีค่ะแม่สามารถเก็บคูปองจัดส่งฟรีได้เลยนะคะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสามารถเลือกชำระเงินปลายทางกันไปได้เลยนะจ๊ะใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินเลยนะคะแม่ตะกร้านี้จะหมดแล้วนะจ๊ะตะกร้านี้เหลือไม่ถึง10ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะพี่ๆจ๋านะคะกดชำระเงินด่วนๆเลยนะจ๊ะสำหรับตะกร้านี้เนาะน้ำตบลานอสนะคะเป็นตัวช่วยบำรุงผิวเนาะโดยเฉพาะใครที่แบบผิวติดสารมาแม่ผิวโดนสารสเตียรอยด์นะคะเป็นสิวตัวเนี้ยคือโปะไปเลยแม่ล เทลงบนสำลีนะคะ แล้วก็แปะทิ้งไว้เนาะสัก 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยแบบว่าเอาออกเนาะ ตัวนี้เขาจะช่วยปลอบประโลมนะคะ ผิวที่อักเสบ ผิวที่แดง ผิวที่เป็นสิวเนี่ยทำให้ผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งเลยจ้านะคะ ตอนนี้จะหมดแล้วจ้ะแม่พี่ๆจ๋าใครยังไม่ชำระเงินใครเพิ่มลงในรถเข็นนะคะชำระเงินด่วนๆเลยนะจ๊ะ